ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 2 เมษายนนะครับ เป็นพานท้ายไม้ยมหอมนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด ถังหน้านะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ เกรดสองข้างนะครับ พร้อมครอบไกอลูสีดำ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงมือสอด มีรองแก้มสองข้างนะครับ นี่เป็นร่องนิ้วนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์และทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากครับ ราคาไม่แพงครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.